สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หู ฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมอง พบกันกับดิฉัน ชุติมาพึ่งความสุขและอาจารย์วีระธีรพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณชุติมาครับ
Happy Valentine's Day นะคะ สุขสันต์วันแห่งความรัก สุขสันต์วันแห่งความรักกับคุณผู้ชมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อายุปูนนี้แล้วผมมันไม่ไหวแล้ว
ไม่ว่าจะอายุไหนๆก็มีความรักได้เช่นเดียวกัน และในเมื่อวันนี้เป็นวันแห่งความรักเนี่ยนะคะ รายการฟังหูไว้หูก็มอบความรักให้กับคุณผู้ชมเช่นเดียวกันที่สัญญากันเอาไว้นะคะศุกร์ที่ผ่านมาที่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยส่งคำถามเข้ามาในรายการค่ะในช่วงของถามมาต่อไปเนี่ยนะคะ ทางทีมงานก็คัดเลือกผู้โชคดี เพื่อรับมอบของที่ระลึกจากขาวละออเภสัชให้ทั้งหมด 3 ท่าน และอีกของที่ระลึกหนึ่งเป็นของที่ระลึกจากอาจารย์วีระธีรพัฒน์นั่นก็คือหนังสือของอาจารย์นั่นเองเล่มนี้เลยเนี่ยนะคะ มอบให้กับ 5 ท่านด้วยกันค่ะ สัปดาห์นี้อาจารย์แจกอีกไหมหนังสือของอาจารย์นะคะ
เดี๋ยวขอคิดดูก่อนแต่ต้องบอกก่อนนะสำหรับคนที่ได้
ค่ะ
ของขวัญจากผมเนี่ย หนังสือเนี่ยทางสำนักพิมพ์โรนินเนี่ยเขา จะพิมพ์เสร็จเนี่ยประมาณปลายเดือนนี้ มันก็จะจัดส่งให้คุณเนี่ยประมาณต้นเดือนมีนาคมเพราะฉะนั้นไม่ต้องทวง
ค่ะ
บอกก่อนนะไม่ต้องไลน์มาไม่ต้องไลน์
<laughs>
at 2 ears มาทวงยังไม่ได้หนังสือเลย ถ้าพ้นวันที่7มีนาไปแล้วหรือ10มีนาไปแล้วเนี่ยไม่ได้หนังสือแล้วค่อยทวง
ค่ะ
รวมทั้งที่เกิดอาจจะแจกเพิ่มด้วยอะไรด้วย
อืม
อันนี้ต้องบอกก่อนนะคือไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกเพียงแต่ว่าบางท่านไม่ทราบนี่ก็พอได้รางวัลปั๊บก็พอ3วัน5วันไม่ได้หนังสือไม่ได้ของปั๊บเมื่อไหร่จะส่งมายังไม่ได้รับของเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอย่าไปจริงจังกับมันมากนะถือว่าเป็นอดิเรกลาภ
ค่ะ <chuckles> เพราะฉะนั้น
โอเค
แต่เรื่องที่ต้องจริงจังแล้วก็อยากรู้มากๆอาจารย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เรารายงานข่าวแล้วเราก็ไปอ่านพาดหัวของหนังสือพิมพ์บางฉบับเขาก็บอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้พูดกับคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะคะมีประโยคนึงหนูช่วยหน่อยนะ
โอเค
อันนี้คือสัปดาห์ที่แล้วนะ
คือ ใช่คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหลังจากประชุมอะไรสักอย่างหนึ่งประชุมสบคเนี่ย 4-5 คนวันที่นายกแถลงอ่ะ
ค่ะ
ที่มีคุณชัยวุฒิมีคุณสุชาติชมกลิ่นมีคุณศักดิ์สยามแล้วคุณอนุทินยืนหลังเป็นโปสเตอร์ให้นายกอ่ะนะ
วันศุกร์
วันศุกร์อ่ะ วันนั้นน่ะตอนแรกข่าวก็ยังไม่ชัดเจนว่าไปคุยเรื่องอะไรกันก็บอกว่ามีการคุยกัน2เรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องของ คล้ายๆกับเรื่องของการเตรียมการการอภิปรายทั่วไปที่จะเกิดขึ้นวันพฤหัสกับวันศุกร์นี้นะ17 18 ที่จะถึงเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นก็อันหนึ่ง แล้วต่อมาเนี่ยข่าวมันก็มีความชัดเจนขึ้นว่า ในการประชุมเนี่ย หารือกันนอกรอบเนี่ย ผมจำไม่ได้เรามีกี่คนเนี่ย นะ นายกก็เปรยทำนองคล้ายๆกับว่าสถานการณ์ขณะนี้เนี่ยมันมีทางเลือกค่อนข้างน้อยอะไรประมาณนี้
ค่ะ
นะ ทางในทางข่าวก็บอกว่า คุณอนุทินก็บอกว่าก็อยู่ให้ครบเทอม
อืม
พร้อมกันนั้นก็อธิบายว่าเนี่ยเสียงสนับสนุนของรัฐบาลเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ผมจะไม่พูดประเด็นนั้น
ค่ะ
นะวันนี้เนี่ยแสดงว่าเรื่องนี้คือนายกไม่ได้ปฏิเสธ ไม่ได้ปฏิเสธทั้งไม่ได้ปฏิเสธที่เป็นรายงานข่าวที่เราอ่านจากหน้าหนังสือพิมพ์หรือมีโทรทัศน์รายงานหรือมีวิทยุรายงาน
ค่ะ
เรื่องที่ได้คุยกันเรื่องอะไรต่ออะไรพวกนี้แถมยังมีการขยายความ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยคุณประยุทธ์คล้ายๆกับปรารภขึ้นมาว่า คือมันมีข่าวออกมาแกก็ถามทำนองว่า วันนี้คุยกับคุณอนุทิน
อืม
บอกว่าไม่มีเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
ค่ะ
คุยกันถึงปัญหาสุขภาพเรื่องโควิดก็ว่ากันไปเนี่ย
ค่ะ
ส่วนที่มีข่าวไปว่าผมพูดว่าหนูช่วยหน่อยนะ ไอ้ที่คุณนุ่นพูดอ่ะ
ค่ะ
แกบอกผมเองไม่ทราบและจำไม่ได้ว่าไปพูดตอนไหน
อ๋อท่านไม่ได้ปฏิเสธนะแต่ก็
คล้ายๆกับว่าแกก็บอกกับรองนายกทุกคนที่เป็นหัวหน้าพรรคอะ
ค่ะ
ว่าช่วยกันอะไรต่ออะไรแบบนี้
ช่วยในการทำงานล่ะ
คราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย ไฟธาตุของคุณประยุทธ์เนี่ยใกล้แตกแย่แล้วเนี่ยการ
เพราะอะไรคะ
ก็ดูจากอาการทั้งหลายทั้งปวงดูตั้งแต่ผมก็สังเกตดูนะ
ค่ะ
ว่า ตาแกโบ
<laughs> ดูท่านเหนื่อยล้า
ขอบตาดำอะไรเงี้ยแสดงว่านอนไม่พอบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็ ท่าท่วงทำนองก็เปลี่ยนไป
อืม
มีลักษณะโอภาปาใส แม้แต่การจับตาล่าสุดเนี่ยมีการแต่งงานของลูกชายหรือลูกสาว
ลูกสาวของคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์ค่ะอาจารย์
ลูกสาวรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอะไรสักกระทรวงหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
แกก็ไป
ค่ะ
แล้วก็เจอคุณชวนเจอคุณอนุทินคือปกติเนี่ยลักษณะงานอย่างเงี้ยแกไม่ค่อยไปนะ
อืม
ไม่ค่อยได้เห็น
ท่านนายกไม่ค่อยออกงานสังคม
ก็ถึงบอกไง อย่างเปิดแพรคุมป้ายแกก็ไม่ไปอะไรเงี้ยคือแกไม่ค่อยเจอใครอะพูดง่ายๆเจอก็ทำงานในแวดวงเงี้ยแต่ว่าเที่ยวนี้มีการออกไปข้างนอกมีการเข้าไปเจอก็อาจจะต้องการอะไรที่มันมากกว่าเป็นปกติ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเวลานี้เวลาติดตามสถานการณ์การเมืองที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ทุกคนก็จะอ่านละเอียดดูทุกช็อตดูท่วงทองดู body language ภาษาท่าทาง ถอดคำพูดรายงานข่าว
ค่ะ
ดูนั่นดูนี่ดูประกอบเยอะแยะตะแปะนะแล้วเวลาเราอ่านข่าวเนี่ยบทวิเคราะห์บทวิจารณ์เนี่ยก็พูดคล้ายๆกันว่า โอ้คุณประยุทธ์ตอนนี้เป็นขาลง พรรคพลังประชารัฐก็ไม่เป็นซัมนะแตกออกเป็น2กลุ่ม3กลุ่มกลัวว่าจะไฟท่าแตกก่อนนะ
ค่ะ
บางคนว่าอาจจะอยู่ไม่ถึงเดือนพฤษภาที่มีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจบางคนก็บอกว่าการผ่านพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นการประชุมรัฐสภาเนี่ยอาจจะมีเรื่องติดขัด
อืม
บางคนก็บอกว่าโอ้พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายที่จะต้องเข้าที่ประชุมประมาณเดือนพฤษภาเดือนพฤษภาต้นเดือนมิถุนา อาจจะมีปัญหาเรื่องการลงมติอะไรพวกนี้ ผมต้องแยกอย่างนี้ก่อนนะ คือเวลาเราจะดูความเป็นไปเนี่ย นอกเหนือจากสถานการณ์โดยรวมซึ่งต้องบอกว่าสถานการณ์โดยรวมภายนอกเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นคุณกับรัฐบาลในเชิงในเรื่องการบริหารจัดการทางด้านเศรษฐกิจ คุณดูสิ กรณีที่เกิดขึ้นหึ่มๆกันที่ชายแดนของยูเครนกับรัสเซีย
ค่ะ
นะผมถึงแม้ว่าผมจะไม่เชื่อว่าเกิดสงครามนะ แต่ว่ามันกดดันอย่างล่าสุดนี่ราคาน้ำมัน ดิบในตลาดโลกเนี่ยเบรนท์หรือว่าเวสต์เท็กซัสอินเตอร์มีเดียตเนี่ยขึ้นไปถึง95เหรียญต่อบาร์เรล
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี่มันทำให้ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นทั้งโลกละ
ค่ะ
เราเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมัน90%เนี่ยมันก็ต้องได้รับผลพวงจากราคาที่เพิ่มขึ้นก็ยังแก้อะไรไม่ได้อย่างที่เห็นเนี่ยก็คาราคาซังอยู่จะลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันไหม จะลดเงินช่วยเหลือกองทุนน้ำมันยังไงคือยังไปไหนไม่ได้เลยอยู่ในอุโมงค์มหัศจรรย์เนี่ยนะอันนั้นก็เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งผมคิดว่าหนักกว่า
ค่ะ
ก็คือว่าอัตราเงินเฟ้อที่ล่าสุดของสหรัฐอเมริกาที่ขึ้นมา7.5% เนี่ยแล้วอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ย5.5% ซึ่ง ประมาณการหรือการทำตัวเลข inflation targeting ของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย เขาคิดว่าอัตราเงินเฟ้อที่เหมาะสมเนี่ยน่าจะ2% ไอ้นี่มา5.5%
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดการเร่งตัว2เรื่องที่เกิดขึ้นอันที่หนึ่งก็คือว่า จากเดิมที่ทำ QE ของธนาคารกลางสหรัฐประมาณ4ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐที่ต้องดูดออกเขาจะทำ QT บางคนบอกใช้เวลาประมาณ3ปีแต่เอาเข้าจริงๆอาจจะเร็วกว่านั้น
ค่ะ
นะใช้จะดูดออกเดือนละแสนล้านอ่ะแต่กว่าจะถึงเวลามันอาจจะยาวนานกว่านั้น
ค่ะ
ในเวลาเดียวกันเนี่ยนอกจากเรื่องการจะดูดเงินออกแล้วเนี่ยก็จะมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยตอนแรกคาดว่าจะเพิ่มดอกเบี้ยปีนี้ประมาณ4ครั้งอาจจะขึ้นมาจากร้อยละ0 เนี่ยขึ้นมาประมาณร้อยละ1กว่าๆตอนนี้นี่คาดการณ์กันล่าสุดเนี่ยจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐถึง7ครั้งพูดง่ายๆว่าอัตราดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐสิ้นปีนี้อาจจะอยู่ที่ร้อยละ2จากร้อยละ 0คราวนี้มันก็กลับมาบ้านเราตอนนี้อัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ
อันนี้ ค่ะ
0.5 เมื่อการประชุมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาของคณะกรรมการนโยบายการเงินก็ตรึงอัตราดอกเบี้ย
กนง.
แน่นอนน่ะอัตราดอกเบี้ยเราสูงกว่าสหรัฐอันนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ปรากฏขึ้นบ่อย นะต้องเป็นเรื่องปกติที่อัตราดอกเบี้ยเราจะสูงกว่านะแต่ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นเนี่ยโอกาสที่เราจะไม่ขึ้นเนี่ยน้อย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งกระทบสภาพคล่องโดยรวมของตลาดโลกกระทบกับราคาสินทรัพย์ต่างๆการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเป็นคุณกับรัฐบาลทั้งสองเรื่อง
ค่ะ
ถ้าเกิดตอนนี้ราคาน้ำมันเหลือบาร์เรลละ20เหรียญอย่างเงี้ย happy ใช่ไหมหรือว่ามันคือพูดง่ายๆว่าปัจจัยภายนอกไม่เป็นคุณปัจจัยภายในก็อยู่อย่างที่เราเห็นน่ะ
เออ ง่ายต่อการบริหาร
มันไม่มีหรอกที่ว่าอยู่ดีๆคนจะมานั่งดูให้รัฐบาลนี่จะอยู่อีกแค่ไหนอยู่อีกกี่วันวะจะมีเรื่องกระทบตรงนั้นตรงนี้ว่ากันเป็นฉากๆเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเลยผมก็เลยคิดว่า ไหนถ้าเราใช้พื้นฐานแบบนี้ ไม่ต้องไปมองหรอกว่าพรรคพลังประชารัฐมีสสกี่คนไปฝากไว้กี่คนฝ่ายค้านมีกี่คนเสียงข้างมากข้างน้อยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราดูเรื่องการผ่านกฎหมายมันจะมีการผ่านกฎหมายที่จะกระทบกับให้รัฐบาลต้องตัดสินใจเนี่ยสองอย่าง
ค่ะ
ถ้าเขาใช้เสียงข้างมาก ไม่ใช่เกินกึ่งหนึ่ง
อืม
อันนี้แบบหนึ่ง ใช้เสียงข้างมากก็เท่าที่มีประชุมไม่จำเป็นจะต้องไปเกินกึ่งหนึ่งอย่างนี้ไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเกินกึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นปัญหา
ถ้าจะมีปัญหาและอันนี้ที่มีปัญหาที่อาจารย์กำลังจะอธิบายให้ฟังมันคือยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเล่าให้ฟังนะคะ เราเห็นสภาพแวดล้อมและเห็นปัญหาที่รัฐบาลเจอไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือแม้กระทั่งภายใน
คราวนี้น้ำหนักเนี่ยมันอยู่ที่ภายใน
ค่ะ
ภายนอกก็แก้กันไปตามสภาพแหละ ภายในเนี่ยเป็นเรื่อง คือปกติเวลาเราจะดูว่า รัฐบาลมีความมั่นคงไม่ใช่พูดถึงชาติไม่ใช่พูดถึงประเทศนะ รัฐบาลจะมีความมั่นคงหรือมีเสถียรภาพเนี่ย เขาก็ใช้ตัวแปรสองตัว
ค่ะ
ตัวแปรที่หนึ่งคือความชอบธรรมทางการเมืองซึ่งอันนี้ก็ถกเถียงกันได้ใช่ไหมว่ามาตามรัฐธรรมนูญอะไรอะไรก็ว่ากันไปเสียงข้างมาก รวมเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็อันนี้มันไม่ได้เป็นปัญหาหรอกนะมันแล้วแต่จะอธิบายยังไง แต่ที่มันเป็นปัญหาจริงๆขณะนี้คือ ประสิทธิภาพ ในการบริหารราชการเพื่อที่จะนำพาประเทศไปตามจุดหมายที่มันควรจะเป็น
ค่ะ
แน่นอนถ้าฝั่งคุณประยุทธ์ก็บอกว่าทำเต็มที่ทุกอย่างกำลังแก้ไขปัญหาทุกอย่างดีขึ้นไอ้ที่เคยหมักหมมมาสะสางมาผมก็กำลังทำอยู่ แต่ในความรู้สึกของประชาชนในอีกอย่างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่อง sentiment นะแต่แน่นอนนะเมื่อมาถึงจุดนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าคุณประยุทธ์กับคณะและบริวารเขาก็เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นไม่งั้นเขาไม่สามารถ จะครองอำนาจมา7 ปีกว่าจะครบ8 ปีอย่างนี้หรอก
เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้มีการล้มได้ง่ายๆแน่นอนล่ะ
รัฐบาลเนี่ยมันไม่ได้ล้มง่ายๆหรอกแต่ผมจะคิดว่าถ้าให้ผมวาด scenario ให้ครบเลยเนี่ย จากเบาไปหาหนักเนี่ย นะ จะเรียกว่าเป็นทางเลือกหรือจะเป็นทางออกหรือว่าจะเป็น สิ่งที่จะเป็นไป
ค่ะ
นะเป็นมรรคเป็นวิถีที่รัฐบาลจะดำเนินไปเนี่ยสำหรับรัฐบาลคุณประยุทธ์เนี่ย หรืออาจจะรวมถึงรัฐบาลอื่นๆด้วยนะ ลำดับแรกเลยเนี่ย คือคงสถานภาพที่เป็นอยู่ในขณะนี้
ไปต่อเหรอคะ
คือไม่ทำอะไรทั้งนั้น
อืม
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น คือยื้อ ยื้อยุดฉุดกระชากลากถูแถกเหงือกอะไรก็แล้วแต่จะใช้คำพูดแหละ
ถ้าเกิดว่ามีการปรับครม.นี่ถือเป็นการยื้อไหม
ยังสิ เราพูดถึงอันนี้ก่อน
โอเค
อันนี้คือทางเลือกที่หนึ่งคือยื้อก็อย่างที่เป็นอยู่ขนาดนี้คือยื้อ
ค่ะ ค่ะ
นะมีปัญหาก็คุยก็แก้อะไรกันไปแต่ว่าไม่มีการ take action จากเบาที่สุดคือยื้อซึ่งมันจะเป็นผลดีไม่เป็นผลดีอะไรก็ว่ากันไปมันจะเกิดนู่นเกิดนี่มันมีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เราก็เห็นการแตกตัวพรรคนู้นพรรคนี้เกิดขึ้นเยอะแยะสนับสนุนไม่สนับสนุนแล้วก็ว่ากันไป
ค่ะ
ลำดับที่สอง ก็คือ ปรับครม.
อ๋อถ้าปรับครม.อยู่ลำดับที่ 2 นะ
ถ้าปรับครม.เนี่ยผมคิดว่าเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อที่จะลดความขัดแย้งจัดสมดุลของอำนาจของกลุ่มต่างๆที่สนับสนุนรัฐบาลใหม่เราก็จะเห็นคนเนี่ยรอปรับครม.ไม่รู้กี่ชุดไม่รู้กี่พวกแล้วกลุ่ม16ในพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
กลุ่ม16จริงไม่16จริงอะไรที่ว่ากันเนี่ยนะคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลหรืออย่างไอ้พวกสสพรรคเล็กพรรคน้อยก็มีเรื่องของเขาไป
ค่ะ
นะเอา มีพรรคไทยเศรษฐกิจใหม่อะไรเนี่ยนะ
เศรษฐกิจไทยค่ะอาจารย์
พรรคเศรษฐกิจไทยอะไรที่ว่าเนี่ยจะเปลี่ยนชื่อพรรคอะไรก็อะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
ค่ะ
นะอันนี้คือเรื่องปรับครม.ซึ่ง ก่อนหน้านี้คุณประยุทธ์ก็ยืนยันว่าไม่ทำก็ไม่เป็นไรก็ถึงเวลาจะต้องทำก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่าจะปรับครม.ถ้าปรับครม.แล้วมันสามารถที่จะทำให้เกิดดุลอำนาจหรือความสมดุลที่จะทำให้รัฐบาลอยู่ต่อไปได้ผมว่าคุณประยุทธ์ก็อาจจะเลือกทำแต่จะทำแบบไหนทำมาแล้วคนชอบไม่ชอบคนวิจารณ์ก็ว่ากันไป
ค่ะ
ถัดจากนั้นก็คือยุบสภา
อืม
นี่ผมว่าไล่จากเบาไปหาหนักนะ
ค่ะ
ถัดจากนั้นก็คือยุบสภาการยุบสภาคือจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่คุณประยุทธ์ยังเป็นนายกต่อไม่มีปัญหาอะไรเป็นรัฐบาลรักษาการจัดการเลือกตั้งภายใน60วันกลับมาแล้วมานั่งนับกันใหม่ใครมีกี่คนกี่คนก็ว่ากันไป อาจจะมีคนไปเสนอเรื่องตีความว่าคุณประยุทธ์เป็น8ปีเดือนสิงหาวันที่23สิงหาอันนั้นก็อีกเรื่องนึง
ค่ะ
แต่ว่ายุบสภาได้ไหมยุบสภาได้ถ้าไปไม่ไหวยุบสภาแต่ยุบสภาเนี่ยมัน จะต้องเกิดขึ้น ด้วยการชั่งน้ำหนัก นะคืออย่าไปคิดว่ายุบสภาเพราะมีความแตกแยกภายในพรรคร่วมรัฐบาลอะไร คือ เหตุมันจะยุบนะเหตุมันจะยุบสภาเนี่ยมันทำได้ทั้งนั้นแหละ
อะไรก็เป็นไปได้อย่างนั้นเหรอคะ
อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ
โอเค ค่ะแม้แต่ทั้งว่าไม่มีน้ำหนักก็สามารถเป็นเหตุให้ยุบสภาได้เช่นเดียวกัน
นะ ก็อ้างได้ก็เขียนอธิบายไป
โอเค
นะ ถัดจากนั้นก็คือลาออก
ค่ะ
ไอ้ลาออกกับยุบสภาเนี่ยมันเป็นเหรียญสองด้าน ถ้ามีการยื่นญัตติไม่ไว้วางใจซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นประมาณปลายเดือนพฤษภาคมถ้ายื่นญัตติไม่ไว้วางใจแล้วมีการกำหนดวันกำหนดเป็นวาระเรียบร้อยแล้วเนี่ยในตอนนั้นเนี่ย คุณประยุทธ์จะไม่มีอำนาจในการยุบสภา
อืม
อันนี้ต้องเข้าใจก่อน
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าการพ้นตำแหน่งด้วยการลงมติไม่ไว้วางใจแล้วเสียงไม่ไว้วางใจเกินกึ่งหนึ่งเนี่ยที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยแล้วเป็นเหตุให้นายกพ้นตำแหน่งเนี่ยโดยที่ไม่ต้องลาออกแต่ก็ต้องไปเนี่ย ผมว่าโอกาสจะเกิดขึ้นอย่างนั้นเนี่ยยากมาก
ค่ะ
นะผมยังคิดว่าถ้าเราเริ่มต้นจากอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆแทกเหงือกไปเรื่อยๆอันที่สองก็ปรับครม.
ยื้อ ค่ะ
อันที่สามก็ยุบสภา
ค่ะ
อันที่สี่คือ
ลาออกที่อาจารย์บอก
ลาออกหรือพ้นวาระ
ค่ะ
อันนั้นน่ะนะลาออกหรือพ้นจากตำแหน่งโดยการลงมติไม่ไว้วางใจเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ไม่ไว้วางใจซึ่งโอกาสจะเกิดขึ้นน่ะน้อยมาก
ค่ะ
โอกาสที่คุณประยุทธ์จะลาออกกับการลงมติไม่ไว้วางใจเกินกึ่งหนึ่งเนี่ยนะผมว่าน้อยมาก
อืม
สุดท้าย
มีอีกเหรอคะ
ก็คือว่าไม่ไหวแล้วนะ อะไรต่อมีอะไรไม่ลงตัวแล้วทางฝ่ายที่เขาเป็นอำนาจนอกรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะก็เหมือนคุณประยุทธ์เคยทำปี 57อะ
รัฐประหารเหรอคะ
ทำรัฐประหารยึดอำนาจซึ่งผมก็ไม่เห็นแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมบอกก่อนแต่พูดว่ามันมีทั้ง5
อาจารย์นี่
option แบบนี้
เดี๋ยว option ที่5เนี่ยนี่เราศักราชที่เท่าไหร่แล้วเราปี 2565 แล้วนะเราจะรัฐประหารอีกเหรอ
โอ้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นเลยอย่าไปคิดอย่างนั้นเลยแม้จะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่นะ
ค่ะ
ผมยังคิดว่ามันก็ยังมีความเป็นไปได้เรื่องการยึดอำนาจเพราะมัน คือเมื่อก่อนนะผมไม่เชื่อนะ ผมคิดว่าการ ยึดอำนาจครั้งสุดท้ายเนี่ยมันควรจะเป็นปี 2534 แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ในปี
ค่ะ
2549 แล้วเกิดเหตุการณ์ในปี 2557 เนี่ยเราต้องบอกเลยว่าอันนี้มันเป็นคล้ายๆกับว่า เหมือนกับอะไรล่ะ
เหตุการณ์ซ้ำ
เป็นยาสามัญประจำบ้านไปแล้วนะผมว่ามันสามารถจะเกิดขึ้นได้ส่วนการจะใช้เหตุอ้างเหตุห้างแหตุอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็น ทางที่จะเป็นไป
อืม
ถ้าเรามองแบบนี้เราก็จะสบายใจ
สบายใจตรงไหน
สบายใจเพราะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็รู้หมด
ค่ะ
คุณจะอยู่เฉยๆไปอย่างนี้ก็อยู่ไปคุณจะปรับครม.เข้าใจเว้ยคุณจะยุบสภาเข้าใจเว้ยคุณจะพ้นตำแหน่งจากการลงมติไม่ไว้วางใจหรือลาออกเข้าใจเว้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่จะมีการทำรัฐประหารไม่เอารัฐบาลคุณประยุทธ์หรือคุณประยุทธ์ทำเองนะมันเคยมีนะปี 2514 รัฐบาลจอมพลถนอมเนี่ยทำรัฐประหารเปลี่ยนจากคณะรัฐบาลเป็นคณะพบสสวุ่นวายแล้วก็ว่ากันไปเนี่ย
ค่ะแสดงว่ามีทั้งหมดเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอก
ห้าอย่างน้อยห้า
อย่างน้อยๆเนี่ย5แต่เราคิดว่าในส่วนของลาออกกับรัฐประหารไม่น่าจะ
แต่ผมคิดว่าความ ลาออกกับรัฐประหารเนี่ยตัดทิ้ง
ค่ะ
พ้นจากตำแหน่งด้วยการลงมติไม่ไว้วางใจเสียงเกินกึ่งหนึ่งในการอภิปรายไม่ไว้วางใจมาตรารัฐธรรมนูญตามมาตรา 151 เนี่ย
ค่ะ
ผมก็มีความเป็นไปได้น้อยงั้นความเป็นไปได้จริงๆขนาดนี้มี 3 1ก็คืออยู่ไปเรื่อยๆไม่เยอะก็อยู่ไปเรื่อยๆก็ดูรูปการขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ ยื้อไปเรื่อยๆ 2ก็คือ
ช่วยหน่อยนะหรืออะไรออกเนี่ยมันแสดงว่ายังอยากอยู่
งั้นถามเฉพาะไปอีกค่ะว่าในเมื่ออาจารย์บอกว่า3สถานะ1คือยื้อ2คือปรับครม.และ3คือการยุบสภาใน3อย่างนี้อะไรเป็นไปได้มากสุดช่วงหน้าคุยให้ฟังกันค่ะ
โอ้เอางั้นเลยเหรอ
จาก 5 ทางเลือก <laughs> รัฐบาลท่านประยุทธ์สู่ 3 ทางเลือก 3 ทางเลือกที่เราคาดว่านะคะ คือ 1 คงสถานะคือยื้อต่อไป 2 คือการปรับครม.และ 3 คือการยุบสภา
โอเคเอา
อาจจะขยายความอีกนิดนึงค่ะว่าไอ้ 3 อันเนี้ย
คือถ้ายื้อต่อไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ย ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นยิ่งจะซ้ำเติมก็คือว่า มันจะถูกต้อนเข้ามุม แล้วประสิทธิภาพในการจะบริหารจัดการอะไรเนี่ยมันจะลดลงคุณดูในตอนหลังเนี่ยแทบจะไม่มีมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการแก้ปัญหาเลย
ค่ะ
ยื้อกันไปยื้อกันมาแบบรถไฟฟ้าสายสีเขียวเรื่องพลังงานเรื่องน้ำมันเรื่องอะไรแม้แต่เรื่องอะไรล่ะรถยนต์ไฟฟ้าอะไรเนี่ยนะ
อ๋อ EV
BEV แบตเตอรี่ EV ก็ลากจูงกันมาเกือบ2 เดือนแล้ว
เห็นบอกว่าพรุ่งนี้อาจจะเข้าครม.แต่ไม่รู้
ไม่รู้ล่ะก็พูดให้ฟังว่า เมื่อคุณสารวนอยู่กับเรื่องเอาตัวให้รอด
ค่ะ
อะไรมันก็ไม่สำคัญเท่ากับเอาตัวให้รอดก่อนเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่มันจะคาราคาซังเอาไว้ก่อนไว้ก่อนอะไรที่มันจะขัดแย้งเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้การผลักดันงานนี่มันออกมายากมาก
อ๋อ เดี๋ยวก่อน แสดงว่าการต้อน
และที่สำคัญ ไอ้การแถกเหงือกอย่างเงี้ยไอ้คนที่เป็นลูกน้องเนี่ยมันก็ดูเฮ้ยนายกูจะอยู่เปล่าจะอยู่ได้ไม่ได้มันเริ่มรวนแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็จะมีลักษณะลมโชย
อืม
ทำแบบใส่เกียร์ว่างซึ่งอันเนี้ยมันจะเกิดขึ้นแน่ๆมันต้องเกิดขึ้นแน่ๆตามสภาพความเป็นจริง
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเอาให้ชัดเฮ้ยผมอยู่ต่อเว้ยผมเอาจริงเอาจังเว้ยนะเพื่อความอยู่รอดจะต้องปรับครม.ผมปรับ
อืม
อย่างเงี้ยมันก็ชัดเจนเอาคนนู้นเข้าเอาคนนี้ออกดึงมาเขย่ากันใหม่
ค่ะ
ไม่ใช่เขย่าพรรคนะเขย่ากันใหม่ที่มันมีอยู่เนี่ยความขัดแย้งภายในพรรคแต่ละพรรคที่มันมีอยู่เนี่ยมันลดลงนะ
ลดลงแต่ก็ไม่ได้
เอาอย่างพลังประชารัฐไอ้คนที่อยากเป็นมันยังไม่ได้เป็นมันได้เป็นปั๊บมันก็จัดนู่นจัดนี่
อาจารย์
ไอ้คนที่มันไม่ได้เป็นอยู่แล้วมันไม่ได้เป็นมันก็โอเคอะไรเงี้ย
แต่การปรับครม.นี่เราก็เขย่าต้องหลายครั้งแล้วนะสุดท้ายแล้วก็ยังไม่เป็นที่พออกพอใจ เพราะว่าคนจำนวนเยอะอาจจะไปพอใจได้ทั้งหมดได้ยังไง
ไม่ใช่คือการปรับครม.แต่ละครั้งมันมีเหตุ ปัจจัยไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
เราไม่ได้พูดถึงเหตุปัจจัยอย่างครั้งที่แล้วมันไม่อยากปรับใช่ไหมแต่มันมีเรื่องรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งก็ต้องไปรัฐมนตรีศึกษาอะไรตอนนั้นกปปสหลายๆคนน่ะณัฐพลเอ่ยอะไรพุทธิพงษ์อะไรนะไอ้นั้นไปนะสุชาติอะไรเนียมๆอ่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ เท้าคุณถาวรเสเนียม
ถาวรเสนเนียมอะไรอย่างนั้นนั่นน่ะ
ค่ะ
มันก็ไปตามสภาพหรือว่าปรับตอนที่นายกปรับเอาออกไป2 คนอย่างเงี้ย
มีเหต
มันมีเหตุไงแต่การปรับเนี่ยมันก็ปรับแล้วรัฐบาลก็ไปต่อมันก็เปลี่ยนคนเข้ามามันมีหน้าตาใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยอย่างนี้ครับพุทธิพงษ์ไปได้ชัยวุฒิมาอะไรเงี้ยมันก็ไปกันได้
ุ อืม ค่ะ สลับเข้าออก
ไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่า ความเป็นไปได้เนี่ย มีแน่นอน มีทุกช่วงขณะ นะเพียงแต่ว่านายกเขาคิดว่าแบบนี้โอเคก็โอเค สิ่งที่ อาจจะเป็นไปได้น้อย แล้วก็เป็นเหตุพุบพับแต่ว่าเป็นความขัดแย้งสูงมาก คือนายกรัฐมนตรีเลือกระหว่างลาออกกับเรื่องระหว่างยุบสภาเนี่ยเท่าที่ผมมีประสบการณ์เนี่ยส่วนใหญ่เลือกวิธียุบสภา
มากกว่า
มากกว่าจะลาออกแล้วก็ไปลุ้นกันข้างหน้าใช่ไหมซึ่งตอนนี้เราก็เห็นแล้วการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยมัน gear up ไปสำหรับการเลือกตั้ง
ค่ะ
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคกล้าของพรรคไอ้นู่นไอ้นี่นะพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคอะไรไทยสร้างสรรค์อะไรนะตอนไทยสร้างไทยอะไรเนี่ยตอนนี้เต็มไปหมดเลย
เขาเรียกว่า ไทยสร้างไทยอะไรเงี้ย ค่ะ
ทุกคนมองว่าใกล้แล้ว
อืม
นะมันทุกคนมอง option ว่า ถ้ามันจนตรอกจริงๆถ้าคุณประยุทธ์ยืนยันไม่ปรับครม.นะแล้วสู้การอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างที่กำลังทำเนี่ยทางออกน่าจะเป็นยุบสภา
ค่ะ
นะแต่ยุบสภาไปแล้วมันจะยังไงต่อนี่อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
แม้แต่ภาคธุรกิจน่ะก็ไม่ชอบสภาพอย่างนี้ก็ยังมาบอกเลยว่าตอนนี้ยุบสภาดีกว่าเห็นไหม
ใครจะชอบ <laughs> เพราะมันส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนด้วย
ถูกต้องไม่ใช่คือมันไม่ใช่ส่งผล สภาพการที่เป็นอยู่ขณะนี้เนี่ย มันเป็นลักษณะที่ พูดง่ายๆว่ามันวูก้าเหมือนกัน
ค่ะ
นะมันอ่อนไหว
อืม
มันมีความไม่แน่นอนมันมีความไม่ชัดเจนอึมครึมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเมืองแบบนี้มันเป็นการเมืองที่ไม่สร้างสรรค์
ค่ะ
การเมืองแบบนี้มันเดินหน้าไม่ได้
ค่ะ
นะแต่ก็อีกนั่นแหละ ผมต้องบอกว่า คุณประยุทธ์ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่เป็นคนที่ไม่รู้ทิศทางการเมืองไม่งั้นแกอยู่มาได้แกไม่อยู่มาได้7 ปีอย่างนี้หรอกถูกไหมแกก็ผ่อนหนักผ่อนเบาแต่แน่นอนน่ะการใช้อำนาจในฐานะหัวหน้าคสช.และเป็นรัฐบาลคสช.นายกรัฐมนตรีในรัฐบาลคสช.กับนายกรัฐมนตรีที่ต้องพึ่งเสียงสสในการผ่านกฎหมายอันนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องที่เรียนรู้ก็เราก็เห็นแล้วทำมา3
อืมค่ะ ค่ะ
ปีเนี่ยนะ2 ปี3
ค่ะ
ปีเนี่ย แกก็เหนื่อยนะถ้าถามจริงๆแกก็เหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ
บางช่วงบางตอนนี้เราก็แอบเห็นใจเหมือนกันนะ
บางช่วงโอ้โหเฮ้ย
เออ
คนเคยแบบว่าประเภท ไปใช้เกียร์อัตโนมัติตลอดตอนนี้ต้องมาใช้เกียร์กระปุกเข้าเกียร์หนึ่งลากเกียร์อะไรเงี้ยนะมันไม่คุ้นแล้วเว้ย
และข่าวลือเรื่องของบิ๊กดิวเนี่ยก็มีมาให้เราเห็นเรื่อยๆนะอาจารย์แต่นั้นมันเป็นข่าวลือ
ไอ้นั่นอีกเรื่องนึงไอ้นั่นอีกเรื่องนึงไอ้บิ๊กดิวอะไรต่ออะไรพวกนี้
อืม ค่ะ
แต่การลากจูงไปแบบนี้ก็ดูสส
ค่ะ
ในสภาใช่ไหมก็เล่นเกมเรื่องนับองค์ประชุม
ค่ะ
นี่ล่าสุดสวก็เกิดเพี้ยนอะไรไม่รู้จะนับองค์ประชุมอีก
ลากจูงไปยังไงไม่รู้อะแต่ที่สำคัญเราอยากรู้ว่ามติครม.พรุ่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะคะรอติดตามแล้วกันค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ